ไร และแม้ว่าจะมีหลายท่านแก่ประชาชนไทยผู้มีศักดิ์ศรีคนหนึ่ง ทั้งที่หลักการก็มีอยู่ว่า จำเลยย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะได้รับการพิสูจน์จนสิ้นสงสัย และภาระในการพิสูจน์นั้นอยู่ที่โจทก์ไม่ใช่จำเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคดีความอันเกิดจากกฎหมายอาญามาตรา 112 นั้น คือดิฉันคงไม่บังอาจพูดว่ามันเป็นกฎหมายที่ไม่ใช่กระบวนการยุติธรรมและไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับความยุติธรรม จะพูดแบบนั้นก็ไม่กล้าพูดเพราะไม่ใช่นักกฎหมาย
เราสัมมนากันแต่เช้า
ก็จะพูดได้แค่ว่ามันเป็นกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นกฎหมายที่ไร้มนุษยธรรมอย่างยิ่งแล้ว
ก็เดี๋ยว จะ
สถาบันที่สองคือสถาบันอย่างที่เรียกกันว่าสถาบันกษัตริย์
ขออนุญาตเริ่ม
ที่จำกัดสิทธิในการวิพากษ์วิจารณ์ด้วยการควบคุมทางกฎหมายและทางวัฒนธรรม จนทำให้ประชาชนไทยมีชีวิตอยู่ท่ามกลางความระมัดระวังและความหวาดระแวง เพราะไม่ว่าจะรักหรือไม่รัก ก็ไม่มีสิทธิ์พูด พูดว่าไม่รักนี่พูดไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าจะพูดว่ารักก็ยังต้องพูดได้เท่าที่เขาอนุญาตให้พูด พูดในแบบที่เขาอนุญาตให้พูด พูดตามๆกันไปอย่างที่คนอื่นพูด อย่างที่ถูกปลูกฝังให้พูด เพราะฉะนั้นวันนี้ ดิฉันก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีนอกจากบอกว่าทรงพระเจริญเพคะทรงพระเจริญ วันนี้ก็เลยพูดได้แต่เรื่องรักเอย ซึ่งเป็นหนังสือที่ ดิฉันในฐานะบรรณาธิการสำนักพิมพ์อ่านรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้จัดพิมพ์ขึ้นมา แล้วก็ในวันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก นักเขียนนักวิชาการ แล้วก็ เพื่อนผู้ร่วมชะตากรรมกับอากง รวมถึง คนที่ได้อ่านรักเอยแล้วก็ผู้ฟังในที่นี้ที่จะมาแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็ที่ได้รับเกียรติอย่างสูงสุดที่จะเปิดงานในวันนี้ก็คือคุณรสมาลินตั้งนพกุลนักเขียนของเรานะคะ หรือป้าอุ๊ที่จะขึ้นมากล่าวเปิดใจ แล้วก็มีคุณเพียงคำประดับความเป็นผู้นำการสนทนาขอเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับบทเริ่มต้นนะคะของเรื่องเล่าและความทรงจำในงานวรรณกรรมบันทึกนะคะ รักเอยก็จะพูดคุยเปิดใจกับคุณรสมาลินตั้งนพกุลนะคะ กับคำถามเริ่มต้นเลยก็จะทักทายก่อนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ ดิฉันขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มา ที่ให้กำลังใจดิฉันมาตลอดและก็ไม่เคยละเลยคน คนธรรมดาและ ที่แบบ ดิฉันตื้นตันใจมากค่ะขอขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะก็จะเริ่มต้นนะคะด้วยการให้ป้าอูพูดถึงการเกิดขึ้นของวรรณกรรมบันทึกที่ชื่อรักเอยค่ะ เป็นยังไงบ้างที่มาของวรรณกรรมเล่มนี้ค่ะ
ก็ หนังสือ เรื่องรักเอยนี่นะคะมันเป็นเพลงที่ดิฉันร้องในวันแต่งงานซึ่งในช่วงนั้นดิฉันก็รับรู้ได้แล้วว่า มันเป็นเพลงที่เป็นมีคำถามและมีคำตอบอยู่ในตัวอย่างเช่น รักเอยจริงหรือที่ว่าหวานนี่มันเป็นคำถามและตอนสุดท้ายก็จะ มีสุขทุกข์เข้าไปใครอย่างถึงเจ้าได้คงไม่ช้ำเลยดีคือมันเป็นเพลงที่มีความหมายกับดิฉันมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วค่ะ แต่ว่า ดิฉันต้องบอกก่อนว่า วันนี้ดิฉันไม่ขอพูดเรื่อง สะเทือนใจของอากงนะคะเราจะคุยกันในเรื่องของหนังสือรักเอยที่จะ ดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่ พวกท่านจะ พิจารณาแล้วกันค่ะก็ขอเล่าเรื่องถึง ในช่วงวัยเด็กของดิฉัน คือดิฉันเนี่ยมีคุณพ่อรับราชการทหารบก แล้วก็ เป็นพี่คนโตของน้องๆซึ่งมีคุณแม่ที่จะ คลอดน้องๆมาให้ดิฉันเลี้ยงเกือบแทบทุกปี เมื่อสมัยเด็กๆดิฉันก็เคยสงสัยว่า ในท้องของคุณแม่เนี่ยคงจะมีน้องๆเบียดเบียดกันอยู่เยอะ แต่มาถึงวันนี้ดิฉันเข้าใจแล้วค่ะ แล้วก็ ถึงคุณพ่อดิฉันจะเป็น รับราชการทหารบกดิฉันก็ ดันมารักชอบทหารเรือ ทหารเรือนี่คือดิฉันชอบทะเลชอบเรือ ชอบอะไรแล้วก็ เคยใฝ่ฝัน ถึงอยากจะได้นั่งเรือหรือเป็นข้าราชการที่อยู่ในเรือ แต่ความฝันดิฉันก็ไม่เคยเป็นจริง
ก็คือเดี๋ยวนะคะคือช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ยป้าอุ๊เนี่ยเกิดและโตที่กรุงเทพ แต่ว่าในช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ยย้ายไปอยู่ที่จังหวัดชลบุรี
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่นั่นเนี่ยก็จะมีทะเลที่ป้าอุ๊ผูกพันอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็คราวนี้ดิฉันก็ มา พอมา เมื่อสมัยก่อนที่ดิฉันคิดหวังอะไรเนี่ย มันไม่ได้อย่างที่ดิฉันหวังดิฉันก็คิดว่า ได้แค่ฝันก็สุขแล้ว แต่พอมาเริ่มอายุ60เริ่มต้นที่60นี่ดิฉันเพิ่งจะเข้าใจว่า สิ่งที่เราไม่ได้ใฝ่ฝันกลับได้ สิ่งที่เราใฝ่ฝันมันไม่ได้ สิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้คือสองเรื่อง ที่ดิฉันไม่เคยคาดฝันว่าจะมีกับ ครอบครัวดิฉัน ก็คือเรื่องที่ ดิฉันอยากจะเรียกว่ามันเป็นเรื่องที่ร้ายที่สุดกับครอบครัวดิฉันคือเรื่องอากง ถูกจับในคดี มาตรา 112 และเรื่องที่สองคือเรื่องของการเสียชีวิตของอากง แต่เรื่องที่สามคือเรื่องที่ดิฉันก็ไม่เคยใฝ่ฝันเหมือนกันคือวันนี้ค่ะ มันเป็นความจริงค่ะ เรื่องที่ดิฉันไม่เคยใฝ่ฝันสามเรื่องและไม่คาดฝัน มีเกิดขึ้นแล้ว ใน ช่วงนี้ค่ะ แล้วก็ดิฉันเองก็คงจะ อยากจะบอกว่าหนังสือรักเอยที่ดิฉันได้ถ่ายทอดออกมาแล้วก็ มีทีมงานคือคุณบี ได้เรียบเรียงและบรรยายออกมานั้น มันเป็นชีวิตจริงแล้วก็ มันก็แค่เศษเสี้ยวยังมีอีกเยอะที่เราไม่ได้พูดถึง เพราะว่า ดิฉันเองนี่ บางทียังถามตัวเองว่า เราเกิดมาทำไมทำไมเกิดมาแต่เป็นคน รับแบกทุกๆเรื่องของครอบครัว แต่วันนี้ดิฉันก็คงจะไม่มีอะไรที่ พูดมากทั้งที่อยากจะพูดมากเพราะว่า ดิฉัน ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่อะค่ะ แต่ก็อยากจะ อ่านกลอนที่ดิฉันเพิ่งจะเขียน ให้ฟังสักกลอนหนึ่งถ้าไม่ดีดิฉันต้อง ขออภัยไว้ณที่นี้ ด้วยนะคะ
อ่านเลย
ก็เป็นกลอนที่เกี่ยวกับ เรือทะเลอะไรของดิฉันเนี่ยดิฉันก็ชอบก็เลยจะมีความรู้สึกเหมือนเส้นทางชีวิตของเราเนี่ย เหมือนเรืออยู่ในทะเลค่ะ เปรียบเรือน้อยลอยล่องต้องอับปาง ลอยลิ้วคว้างกลางกระแสสิน เหลียวทางไหนไม่มีใครได้ยนยิน ตะเกียกตะกายป่ายดิ้นแทบสิ้นใจสเปะสปะมาทางใหม่ได้เจอบก รีบกระโจนหนีนรกที่เลวร้าย หวังพ้นทุกข์ที่แรงร้อนได้ผ่อนคลาย แต่ที่ไหนได้กลับเป็นทะเลทรายที่ล้อมเราค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็นั่นคือ คำคมนะคะมีคำคมคำหนึ่งที่ป้าอุ๊พูดนะคะแล้วก็คนฟังเนี่ยอึ้งนะคะป้าอุ๊บอกว่าวันนี้ป้าอุ๊จะขึ้นมาพูดเรื่องสิ่งที่ฝันไม่เคยเป็นจริง สิ่งที่ไม่เคยคาดฝันกลับเป็นจริง นั่นคือชีวิตของคนเล็กๆนะคะของคุณรสมาลินตั้งนพกุลแล้วก็อากงค่ะ ในวันนี้คงมีเท่านี้ค่ะพบกับช่วงต่อไปอะค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอเวลารอวิทยากรคืออาจารย์สุดาอีกแป๊บหนึ่งนะคะแกกำลังเดินทางมา นิดนึง ก็จะเริ่มช่วงที่2นะคะ ก็ลำดับต่อไปเป็นเสวนาหัวข้อ รักเอยในฐานะงานวรรณกรรมบันทึกความทรงจำนะคะ ซึ่งวิทยากรของเรามี3ท่าน